ได้
คุณ ฉันใส่แว่นได้ในมือนี้ฉันเห็น
เออแมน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 ป้าคือตาดีแท้
ใช่
มาดูดู
แว่น
เนี่ยเด้
เป็นแว่นสายตา
ยังไง
โอ๊ย
คนตะลันอุ้ยคนตะลันเต็มเลยเด็กน้อยไปใส่มาพี่แล้วลูก
เก็บเห็ดแล้วลูก
เห็ดอยู่เพี่ย เห็ด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาเก็บเห็ดกันเนาะจ้า เดินขึ้นเขาบอกเมื่อยจ้ะ เอาสองสหายมานำจ้ามาซอยเก็บเห็ด ป้าป้าไปเก็บกันเลยจ้า
ต้องระวัง
โอ้แม่กอด ป้านี่เจ้าพี่น้อง
จ้า
ไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะ
ไม่เปลี่ยนอะจำไม่ได้
ป้าพ่อแม่พี่น้องเพีย
แล้วก็
เห็นไหม
ใหญ่แล้ว
เมลี่ชุติการ Channel นะคะ แล้วก็
มั่วอีกแล้วพี่วา
จำไม่ได้
มาชุติกา
รออะไร
ก็ให้
เราไม่ใช่เขมร
อู้
รออะไร
เนี่ยค่ะเจอแล้ว
เอามีดเสียบบ่หญิง เอามีดเสียบมันไม่ใช่ได้
เจอแล้วค่ะเมลี่เก็บเลยนะคะ ให้เมลี่เก็บ
เก็บยังไงอ่ะ
ตัดอุ้ยแล้วมันก็จะ
มันจะเจอนี่เก็บคิวเก็บ
ผิดทางลูกเอ้ย
ให้เด็กๆเก็บ
มีดแต่ผิดทาง
แต่ว่าไปดูข้างบนดีกว่า
ไม่พี่ว่าอย่าเดินตรงนี้เดินยาก เราไปเข้าตรงนู้น
เอาแค่เดินดูตรงนี้
เดินไปแล้วก็ลงมาเดินไปตรงนู้นห้องยางตามทาง
มีแรงงานมาซอยเก็บเห็ดจ้ามาเนี่ย เอาหน่วยใหญ่ๆดูลูกโอ้ยอย่าไปเหยียบมันแป๊ะปล่อยให้มันใหญ่ลูก เฮ้ยไม่เห็น
พาเด็กน้อยมาชวนคุณเก็บเห็ดนะจ๊ะ
ป้าดพุ่นหนักกองนั่นน่ะ
นี่หนูเวลาเก็บเห็ดแม่จะสอนหนูเอามือสอดไปข้างล่างอย่างนี้
อุ้ย
ฮะ
เนี่ยดอกไม่แตกเนี่ยสอดไปใต้ นี่มาสอนเด็กเก็บเห็ดเด้อจ้ะ นี่เห็นไหมแล้วก็ตัดขาเห็ดอ่ะมีดตัด
ตัดมาเลยก็ได้นะลูกถ้าไม่อยาก
เออเนี่ย
โอ้ยมีใต้นี้ด้วย
นี่แหละ
โอ้ยโอ้ยมด
ทำพังวะ โอ้ย หนูอย่ากัดหมดนะลูก เอาเต็มละ
ตัดเพื่อให้มัน เบี้ยมันเกิดไปเรื่อยๆลูก พอละ
พร้อมยัง
คุณอะเต็มเลย kantarell อู้ยโอ้ยพี่แม่แม่เต็มอยู่โอ้ my god kantarell กำลังงามเลยจ้า ผัดกำลังแซ่บเบิ่งอุปุอยู่จ้ะ
เก็บรถ
จ้าลูก
ขอมีดได้ไหม
ได้ค่ะ
มาเก็บตรงนี้ มาเก็บนี้ก็ได้มาลูกมา เก็บไปเลย
Kantarell จ้ากำลังงามๆจ้ะนี่ดึงอันนี้มันก็ไม่เดี๋ยวเราค่อยไปตัดทีหลังก็ได้ค่ะลูกว้ายขาดดอกขาดอันนั้นอะไรอะคะว้ายขยับขยับเนี่ย
ฉันมองไม่เห็น
โอ้ยเละตุ้มไปเลยพ่อพี่น้องเหยียบ kantarell Kantarell กำลังออกงามๆเลยเนาะเพียโอ้ยเหยียบของกันโอ้ยเละ
ได้แรงงานเด็กน้อยมาตัดขาเห็ดไห้ได้ปีนี้
คุณน่ะโอ้ยเก่งคัก
เก่งนะ
นั่นได้ข้างเทิงอีกเสร็จใช่ไหม
โอ้
ป๊าดเต็มอยู่เพียจ้ามันกำลังผุดขึ้นมาจ้า
โอ้ยใครเหยียบเนี่ยน่าจะเป็นหนูว่ะมองไม่เห็นโอ้ตูดเปียก
เพียเต็มอยู่จ้า
เอาตะกร้ามาลูก
เพียเบิ้ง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 โอ้ขึ้นกำลังงามๆ
ป้าจะไปทางนี้
พี่อีกแม่ไผสิซอยเก็บหาประทานเพียเพียจ้ะโอ้ยเดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะจ้าโอ้กำลังงามเนาะอันนี้ขึ้นก็ขึ้นหลายคักอันนี้จะหาง่ายกว่าเขาอยู่จ้ะเห็ด kantarell แล้วก็สิมีถ้า kantarell เนาะเดี๋ยวก็สิเกิดเนาะจ้ะอันที่สีดำๆพี่อีกเดี๋ยวก็สิผุดมาอีกยังผุดบ่คักเด้อนี่เดี๋ยวมันก็สิเสี่ยงเสี่ยงอยู่นี่ละนี่เนี่ยนี่เห็นไหมโอ๊ยโอ๊ยไปลูกไปมันตัดขากันอยู่เหรอคะ
Du vet stickord på 7-Eleven.
นี่นะจ้าหน่อยๆโอ้ยแตก เราก็จะผจญภัยเข้าป่าอีกเขาหนึ่งนะคะวันขามสองเขาละวานี่มื้อนี้ <laughs> โอ้ย เหาะได้ก็สิง่ายกว่าเนาะ เราเดินมาไกลแล้วก็เหนื่อยมากเลยค่ะ
เห็ด
ตอนนี้เราก็จะพัก
อะไร
อย่าไปจับนะลูก
อ๋อมี
พักดูวิวสวยๆนะคะ คุณนำทางหนีเราค่ะเราก็เลย
แม่หนูได้ยินป้าผิด
โอเค หนีใช่ไหมไม่รู้ทางไง ก็ต้องขึ้นมาชมวิว
แค่ไม่เลยอะทุก
ไว้หน้าบ้านให้เขาไปเอาเอง โอ้ยหน้าไปล้างแอลกอฮอล์ น้องน้อยเพิ่งเป็นโควิด กินไหม เป็นอีก
โอ้ my god โอ้ my god Oh my god เต็มเลยจ้า โอ้ยลืมตะกร้าลืมตะกร้า
เอาตะกร้ามามิลลี่ตะกร้าให้ป้านะ ลืม
ตื่นเห็ดจ้ะ
เห็นคักหลายเห็นคักหลายตกกระใจ
กำลังสิกลับบ้านเลื่อนตื่นเห็ดจ้ะ
โอ้ยงามงามงามมิลลี่มา
ไม่ต้องเก็บก็ได้ลูก
เก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะทางเนี้ย
โอ้
เหยียบแถวขามีหรือเปล่าทางนู้นเก็บยัง
หนูอยากเก็บอะ อยู่คอนพลุก
ทางนู้นยังไม่ได้เก็บ เขามาตอมทั้งผีกันเบิดนะเขา
อุ้ย เพราะทางนี้มันเยอะกว่าใช่ไหม
ไปแย่งไปแย่งไปแย่งป้าวาไปแย่งป้าวา
มิลลี่มาเก็บเลยเลยมิลลี่
โอ้มือเนี่ยบลูบาใช่ไหมลูก ไปเรียนบลูบา
<laughs> มือนี่แหล่จังเลย
ตะมุตะมิ เก็บเลยค่ะเก็บเลย
ปักหลายจ้า
เด็กอยากมาร่วมแจมนะคะ
งามคัก
ตาอยู่ตรงนู้นสายตาดีเกินไปแล้ว
จ้าลูก
นี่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 ดิ นั่นน่ะ ตื่นเต้นซะมี ร้องซะเสียงหลง
มีการตอนแรกเห็นสีหาดอกมาติเก็บไหม <laughs> เก็บไหมมาติ
เก็บแหมคมมองมาทางนี้ว้ายทำไมมันเยอะจัง
ไหน โอ้ยโอ้ยเฮีย มันเฮีย
มาตามเห็ดสีส้มนะแต่มาเจอเห็ดคันทะเลน
มันคือบ่งามแต่เห็ดหนังไก่
โดดกันมาเอ้าเจอเห็ดคันทะเลนสูง
บ่เอา พี่ๆเหลืองอลามจ้า โอ้ยพี่เต็มเลยโอ้ my god
ร้อง อย่าร้องสิร้องแล้วตกใจ
โอ้ยนู่นน่ะขึ้นไปนู่นน่ะ
อย่าร้อง อย่าร้องร้องแล้วตกใจตาม
พุ่นน่ะ โอ้ my god เลยไปนู่นน่ะ
เหรอ
เนี่ยทั้งแถบเลยอ่ะ
อะไรแม่
นี่
ทั้งแถบเลยคอนเตอร์แลนด์น่ะ
เห็นหนังไก่ลูก
นางไก่แต่ยายบ่แม่นคอนเตอร์แลนด์ติ
ฉันจะได้ไม่บอก มิลลี่เก็บ
พุ่นอ่ะทั้งพุ่นอ่ะหอมซับขึ้นไปลูกเต็มอยู่นะ โอ๊ย
ไม่เห็นอะไร
นี่ไงคะเนี่ย
มันอยู่ใต้
เนี่ยลูกในทางเนี้ย
ก้อนไม้ กิ่งไม้อะลูก อย่าตอม โอ้ย
มิลลิ เนี่ยแล้วทางนั้นเลย
แมนเบิดนะ
หอมซับนะคะหอมซับไปเลยลูก ไปเลยค่ะ
เหลืองอาราม เพียโอ้ยคัก อยู่ใต้กิ่งไม้เต็มเลยลูกเห็นไหม
แม่คะ
จ้า
เมื่อกี้หนูถามว่ามันคือ kantarell ใช่ไหมหอมสักแกบอกเอ๊ะ kantarell แล้วก็เอาของหนู
อย่าแย่งไม่ต้องแย่งกันเก็บจ้า
แม่คะ โอ้โหเก็บยาก
โอ้โห ดอกนั้นก็คือ
เก็บยากอะ
เอากิ่งไม้ออกลูก โอ้ย มันเสี่ยงไหมจ๊ะ เสี่ยงเกิดขึ้นใต้กิ่งไม้เต็มเลย หนีเราวสันเก็บยากวสัน
หอมสับมันมีอีก
เก็บยากหนีเราวสัน
มันมุดยากเนาะ
ป้าดประกาศน้องจ้ะ
แม่ตอนนี้หนู ใช้มีดของ อาทิตย์
สิเก็บไปหลายเกินก็บ่ไหวแล้วจ้ะ พายอยากเอานะจ้าพุ่นน่ะอู้ยขึ้นเป็นแถบอยู่จ้ะ พุ่นน่ะ เต็มอยู่จ้า แต่มันอยู่ใต้กิ่งไม้ค่ะ
เหยียบแล้วอ่ะ
โอ้ my god สวยจังเลย
ดูหอมซับหอมซับทำไมของหนูมันมีแต่หญ้าลูก
นางบอกว่าตัดไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเขา
เดี๋ยวไม่ทันได้เก็บท่านรอให้หนูตัดอ่ะ เก็บเห็ดมาแล้วก็มาชำแหละนะคะชำแหละ ชำแหละ
นะ
เก็บเห็ดสนุกไหมคะ สนุกค่ะ เหนื่อยไหมคะ
สนุก
มาอีกไหมคะ
น่าจะค่ะ
น่าจะ
น่าจะ พรุ่งนี้ไปไหนคะ ป๊าบเปียกไปทั้งตัว
ผลผลิตของวันนี้จ้า นี่ หลายอยู่เด้อจ้ะไผเป็นคนเห็ดเนาะนี่ เอาเด็กน้อยมาตัดขาเห็ดนะจ้า เก่งมากเลย ประหยัดแรงงานไปเยอะเลย วันนี้เขาขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวเมย์ <laughs> กลัวแล้ว ซื้อเจ้าของซื้ออย่างวะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Mayly channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ